เอาจับฉลาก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 
ใครได้ของผมเนี่ยโคตรโชคดีอ่ะ
เหรอจ๊ะของผมต่างหากที่เรียกว่าโชคดีอ่ะ
โอ้ยต้องเห็นของผมนี่แล้วยังอยากได้ของตัวเองเลย
นี่พวกมึงจะขิงกันไปถึงไหนจะจับไม่ฉลากอ่ะ
มามามา
เอาจับจับ
เอาผมผมผมก่อนผม อุ้ย
นะนะหมี
ได้ของไอ้นัท
โอ้ผมก็ได้ของป๋า
เฮ้ย
โอ้โหกำลังอยากได้หม้อข้าวพอดีเลย
นัดเอาไปเลย
ไอ้นัทมึงโคตรโชคดีเลยว่ะ
เอออยากได้ของป๋าเลยอะ
แล้วพี่ไปหาของเยอะแยะนี่มาจากไหนอ่ะ
เอาก็พี่ใช้ GrabMart เลือกได้ทุก shop ชอบได้ทุกสิ่ง ไม่ว่าจะหาของอะไรนะ ที่นี่เขามีหมดเลย
โอ้ยดีอ่ะ
โอ้ยเจ๋วไปเลยอะป๋าขอบคุณนะ เฮ้ย โอ้ยพวกมึงจะทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย อยากได้อะก็ไปกดที่ GrabMart ดิ เอาของกูขึ้นมา
ดีเลยกูได้กินคนเดียว